สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเตรียมไข่แดงไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟองแล้วตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบสี่ กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาจากนั้นให้เพื่อนๆใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับในระหว่างนี้ให้เพื่อนๆเปิดเตาเพื่อวอร์มเตาใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมได้เลยครับเราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือสังเกตว่าไข่แดงของเรามีสีอ่อนลงและน้ำตาลทรายเริ่มละลายครับก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับต่อไปเราจะใส่น้ำเปล่าลงไป แปดสิบ กรัมแล้วตามด้วยน้ำมันรำข้าว ห้าสิบสี่ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับวันนี้ใช้เป็นแป้งเค้กหนึ่งร้อยเจ็ด กรัม ผงโกโก้ สิบห้า กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วเราก็ร่อนส่วนผสมทุกอย่างลงในชามผสมครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราพักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตีเมอแรงกันครับ โดยเราจะใช้ไข่ขาวทั้งหมดสี่ฟองเป็นไข่ขาวที่แยกออกจากไข่แดงเมื่อตอนต้นคลิปครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องตีมือถือเปิด speed กลางตีให้ไข่ขาวของเราเป็นฟองหยาบๆคล้ายๆฟองเบียร์ครับพอได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ปิดเครื่องได้เลยเติมครีมออฟทาท่าลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วเราก็เปิดเครื่องตีตีต่อด้วย speed กลางตีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองละเอียดครับ พอได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบสี่ กรัมโดยเราจะแบ่งใส่ทั้งหมดสามรอบครับในแต่ละรอบในการใส่น้ำตาลทรายลงไปเราจะเว้นระยะเวลาสักประมาณ ยี่สิบ วินาทีถึง สามสิบ วินาทีครับ พอเราใส่น้ำตาลทรายรอบที่สามลงไปจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าไข่ขาวของเราเริ่มตั้งยอดอ่อนครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับนอกจากตั้งยอดอ่อนแล้วไข่ขาวของเราจะต้องมีความเนียนและเงาออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับต่อไปเราจะตีด้วย speed ต่ำสุดเพื่อตัดฟองอากาศอีกสักประมาณ สามสิบ วินาทีครับ พอเราตีตัดฟองอากาศจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วก็จะได้เมอแรงที่มีความเนียนเงาแบบนี้เลยครับและชามเมอแรงของเราถ้าคว่ำลงแบบนี้ครับผมก็จะไม่หกและไม่ไหลย้อยออกมาครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำเมอแรงไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักเอาไว้กันครับโดยผมจะแบ่งเมอแรงออกไปทั้งหมดสามส่วนส่วนแรกเราจะแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งเลยครับแล้วใช้ไม้พายตะล่อมส่วนผสมทั้งสองอย่างให้พอเข้ากันสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ขาวรอบที่สองลงไปโดยแบ่งไข่ขาวที่เหลือลงมาอีกครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ขาวที่เหลือลงไปทั้งหมดครับ และในรอบนี้เราจะใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันครับ วิธีการผสมเมอแรงกับส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันตั้งแต่เริ่มต้นครับ เราจะต้องใช้ความเบามือและใช้เวลาไม่นานครับ ส่วนผสมที่ได้ก็จะไม่เหลวและไม่ข้นจนเกินไปครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำเนื้อเค้กไปเทใส่พิมพ์กันครับ วันนี้ผมใช้เป็นพิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์รองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ เราจะใส่เนื้อเค้กลงไปแต่ละพิมพ์ประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์ครับ สำหรับสูตรนี้จะได้พิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์ทั้งหมด สาม พิมพ์ครับ แล้วเราก็กระแทกพิมพ์เบาๆสัก สองสาม ครั้งครับ และก่อนนำเข้าอบผมก็จะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพตามชอบครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำเค้กเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที หรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านครับ พอเราอบจนครบเวลาเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็นำเค้กออกจากเตาได้เลยครับ แล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กครับ จากนั้นผมก็จะนำไปพักไว้บนตะแกรงสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ แล้วค่อยนำออกจากพิมพ์กันครับ วิธีนำออกจากพิมพ์ก็ไม่ยากครับ ใช้มีดค่อยๆกรีดขอบด้านข้างเค้กให้รอบแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็คว่ำพิมพ์เนื้อเค้กลงบนตะแกรงแบบนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆยกพิมพ์เค้กออกครับ สุดท้ายก็แกะกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ออกครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้ตะแกรงอีกอันนึงมากลับหน้าเค้กครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็จะพักเนื้อเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตไว้จนกว่าเย็นสนิทครับ หรือเพื่อนๆจะเสิร์ฟแบบร้อนๆแบบนี้เลย เนื้อเค้กเราก็นุ่มไปอีกแบบครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กด้านในกันเลยดีกว่าครับ ลักษณะของเนื้อเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตของเราก็จะมีความนุ่มเด้งแบบนี้เลยครับ เวลาเราเอามือบีบแบบนี้ครับก็จะคืนตัวอย่างรวดเร็วครับ และยังหอมกลิ่นช็อกโกแลตมากๆเลยครับ พอเนื้อเค้กของเราเย็นสนิทแล้วก็นำมาใส่กล่องได้เลยครับ โดยผมจะนำเนื้อเค้กมาวางบนฐานและใส่กล่องขนาดครึ่งปอนด์ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตของเราในวันนี้หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ แถมยังทำไม่ยากอีกด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะนำไปต่อยอดครับ แต่งหน้าเป็นเค้กวันเกิดบีบวิปครีมหรือบีบบัตเตอร์ครีมลงไปก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากสนับสนุนวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำคลิปครั้งต่อไป สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ